ธัมโมวะเตสัง อธิโกวิเสโส ธรรมะเท่านั้นทำให้คนต่างจากสัตว์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรัก ผมอาจารย์โจ๊กนักเล่า รายงานตัวครับ คดีดังในต้นรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ถูกบันทึกลงในราชกิจจานุเบกษา และมีบันทึกไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งปกติไม่ค่อยเต็มพระทัยในการลงพระปรมาภิไธยในคำสั่งประหารชีวิตนัก มิได้ทรงรีรอเลยสำหรับคดีรายนี้ นั่นก็คือ คดีอีอยู่ ผู้อำมหิตผิดมนุษย์ อีอยู่ ชื่อนี้เป็นใคร ไม่ปรากฏว่านางเป็นคนมาจากที่ใด แต่ปรากฏว่าเคยรับราชการฝ่ายใน สังกัดพระนางเจ้าสมนัสในรัชกาลที่สี่ หน้าตารูปร่างงดงามพอควร อีอยู่ได้พบรักกับหลวงแผงสถาน ขุนนางวังหน้า จึงได้ปลงใจแต่งงานกัน และอยู่กินเรื่อยมา ฝ่ายผัวนั้นก็เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน ได้เป็นพระบรรลือสิงหนาถ ส่วนอีอยู่นั้นจากสาวแรกรุ่นสดๆ ก็เริ่มเป็นสาวใหญ่ แก่ตัวไปตามสภาพ หากแต่ตัณหาราคะของนางนั้นไม่ได้ลดลงตามวัยเลย มีข้อมูลที่น่าตกใจ ปรากฏว่าอีอยู่นั้นก่อนจะรับราชการฝ่ายใน เคยมีผัวเป็นหม่อมราชวงศ์อยู่แล้ว แต่อยู่ได้ไม่เท่าไหร่ ก็ต้องเลิกลา เหตุว่าอียูนั้นมีจริตผิดมนุษย์ แต่จริตที่ผิดมนุษย์นั้นก็ซ่อนไว้ไม่ให้พระบรรลือรู้ได้เลย อียูจึงเปลี่ยนเป็นอำแดงอยู่ หลังจากที่ได้สมรสกับพระบรรลือ เหตุการณ์ครั้งนี้เริ่มต้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง พระบรรลือนั้นเป็นขุนนางใหญ่ระดับหนึ่ง จึงมีข้าทาสไว้ในบ้าน และหนึ่งในนั้นเป็นทาสหนุ่มหล่อ หน้าตาดี หุ่นดี จนเป็นที่หมายตาของสาวเล็กสาวใหญ่ ชื่อไอไฮ รวมถึงนางยู ที่เป็นนายหญิงในเรือนแห่งนี้ด้วย เช่นกัน ที่หมายปองไอไฮอย่างสุดหัวใจ เมื่อถึงวันที่พระบรรลือออกไปทำงาน นางยูจึงได้เรียกไอไฮมาที่ห้องนอน โดยบอกว่าให้มาบีบนวด แก้เมื่อย ไอไฮมิอาจขัดข้อง เพราะเป็นเพียงทาส เมื่อทั้งสองอยู่ในห้องด้วยกันสองต่อสอง นางอยู่จึงยั่วยวนไอ้ไฮ ด้วยการถกชายผ้าออกระหว่างนวด ทำให้ไอ้ไฮ ทนการยั่วยวนของนางอยู่ไม่ไหว จึงได้ร่วมรักกันจนกระทั่งเสร็จกิจ หลังจากนั้นนางอยู่กับไอ้ไฮ ก็ได้ลักลอบได้เสียกันเป็นประจำไอ้ไฮ ก็ต้องยอมทำตามทุกอย่างเพราะจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆนานา ที่ทาสอื่นไม่มีวันจะได้รับในชั่วชีวิต แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปสองปีเข้าปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ระหว่างที่ไอ้ไฮกับนางอยู่ เลื่อนเลืองอยู่ในห้องนอนสภาพที่ไร้เสื้อผ้าแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อพระบรรลือกลับบ้านมาอย่างกระทันหัน และจะเข้าห้องนอนหากแต่ห้องนอนนั้นไม่สามารถเปิดได้เนื่องจากถูกล็อกขัดด้วยไม้จากภายใน พระบรรลือเห็นดังนั้นก็เคาะประตูเรียกเสียงเคาะประตูดังลั่นห้อง นางอยู่กับไอ้ไฮ ตกใจสุดขีดรีบกอดไอ้ไฮตัวกลม เกรงภัยจากผัวที่กำลังอยู่หน้าประตูห้องตน พระบรรลือเห็นว่าเคาะนานแล้วนางอยู่ก็ไม่เปิดจึงแหวกฝาเรือนไปก็พบภาพอันน่าสมเพชยิ่ง นางอยู่เมียรักกอดกันกลมกับไอ้ทาสหนุ่ม พระบรรลือจึงให้ข้าทาสพังประตูเข้าไปแล้วใช้ล่มฟาดกระบาลนางอยู่อย่างแรง ด่าว่าอีเมียไม่รักดี เสียงพระบรรลือดุดันพร้อมเอาล่มตีนางอยู่ ด้วยบันดาลโทสะ ส่วนไอ้ไฮโดนลากไปนอนคว่ำกลางดิน ขึงผืดมือเท้าแล้วรับโทษโบยห้าสิบที มึงบังอาจมากเป็นชู้กับเมียกู ไอ้พวกนี้ ลากไอ้ไฮ ไปโบยห้าสิบที เสียงพระบรรลือ ตะโกนบอกข้าทาสชาย ส่วนไอ้ไฮนั้น ถึงจะเป็นชู้กับนางอยู่ แต่ไอ้ไฮก็มีคนรักซึ่งเป็นทาสด้วยกันเธอชื่อว่าอีเกี้ยง โดยเรื่องนี้นางอยู่ก็รู้เรื่องเป็นอย่างดี ว่าทาสสองคนนี้ รักกันฉันผัวเมีย หลังจากเวลาผ่านมาหลายวัน ขณะที่นางอยู่ กำลังเครียดกินเหล้าเมาไม้ก็นึกขึ้นได้ว่าเหตุที่พระบรรลือผู้เป็นสามี กลับมาในวันนั้น น่าจะเป็นเพราะอีเกี้ยงเป็นคนฟ้องเหตุเพราะตนไปมีอะไรกับสามีมันเมื่อนางอยู่คิดได้เช่นนั้น ก็ให้บ่าวทาสไปลากอีเกี้ยงมาขังไว้ที่ห้อง พร้อมกับใช้ไม้ทุบตีเป็นเวลาหลายวัน จนวันหนึ่ง เมื่ออีเกี้ยงถูกปล่อยตัว นางอยู่ ก็ได้ให้อีเกี้ยงไปหุงข้าวในตอนเช้าตรู่ ในขณะที่อีเกี้ยงก่อไฟ เตรียมที่จะหุงต้มข้าวให้ผู้เป็นนาย กำลังนั่งยองๆหน้าหม้อ นางอยู่ก็เดินมาจากข้างหลัง และถีบไปที่กลางหลังของอีเกี้ยง จนล้มหน้าคว่ำไม่หนำใจ ความอำมหิตนางอยู่ ถกผ้าถุงของอีเกี้ยงขึ้น พร้อมกับนำไม้ที่ติดไฟจนแดงเถือก นาบที่อวัยวะเพศของอีเกี้ยง จนทำให้ร้องลั่นขอชีวิต แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าช่วย เพราะเป็นเพียงแค่ทาส กลัวจะโดนลูกหลงไปด้วย ยังไม่พออีอยู่ยังให้ทาสจับอีเกี้ยงขึงกับพื้น พร้อมทั้งใช้ไฟเผาขนในที่ลับจนหมดสิ้น จนเข้าวันที่หนึ่งสิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ในขณะที่อีเกี้ยงกำลังนั่งอยู่ริมน้ำ นางอยู่นั้นเดินผ่านมา ก็ปีเข้ามาถีบกลางลำตัว จนอีเกี้ยงตกน้ำ แขนของอีเกี้ยงข้างหนึ่งไปฟาดกับเสาในน้ำจนแขนหัก เพื่อนทาสพากันหามอีเกี้ยงไปพักฟื้น แต่แล้วไม่พ้นคืนวันนั้น อีเกี้ยงก็สิ้นลมหายใจลง นางอยู่เมื่อรู้ว่าอีเกี้ยงตาย ก็ไปบอกพระบรรลือว่าอีเกี้ยงตายด้วยโรคปัจจุบัน พระบรรลือจึงสั่งให้ข้าทาสเอาศพอีเกี้ยงไปฝังที่ป่าช้า ส่วนอีอยู่ได้ลอบกำชับกับข้าทาสว่าให้บอกว่าศพนั้นเป็นศพยวนเข้ารีด สัปเหร่อจะได้ไม่ชันสูตรตามกฎหมายสยาม เหล่าข้าทาสพากันแบกเอาศพอีเกี้ยง ซึ่งได้ถูกห่ออย่างดี ลงเรือไปฝังยังป่าช้า เมื่อถึงวัดสัปเหร่อได้เดินเข้ามา บอกว่าจะขอชันสูตรศพ เหล่าข้าทาสนั้นก็ไม่ยอม ต่างพากันบอกว่าเป็นศพชาวยวน ในอำนาจฝรั่ง ไม่มีสิทธิ์มาชันสูตร แต่สัปเหร่อไม่ยอมฟังเสียงเหล่าทาสพร้อมตะโกนกลับไปว่าศพใคร ข้าขอชันสูตรศพหน่อย ข้าทาสบอกว่าศพยวนอยู่ในอำนาจฝรั่ง เจ้าไม่มีสิทธิ์ ข้าทาสได้บอกกับสัปเหร่อเพื่อเป็นการย้ำว่าไม่มีอำนาจในการตรวจสอบอีกครั้ง สัปเหร่อเห็นดังนั้นจึงบอกกับเหล่าทาสว่าถ้าไม่ให้ชันสูตร ข้าก็ไม่ให้เจ้าเอาศพมาฝังที่นี่ เจ้าไปหาวัดใหม่ต่อไปเถอะ ว่าแล้วสัปเหร่อก็เดินหนีไป เมื่อสัปเหร่อไม่ยอมจะแก้ศพดูให้ได้ ข้าทาสก็ผิดหวัง จึงพายเรือนำศพไปยังป่าช้าต่อไป เมื่อถึงแล้วก็ทำเช่นเดิม สัปเหร่อก็ขอแก้ดูดังเดิม เมื่อไม่ยอมให้ฝัง ก็ต้องเดินทางต่อไปอีก จนผ่านไปป่าช้าแล้ว ป่าช้าเล่า พอดีว่ามีพลเมืองดีคนหนึ่ง ชื่อนายหนู ได้สังเกตพฤติกรรมเอาศพตะเวนหาที่ฝังรอบกรุง คงจะมีพิรุธแน่ๆ จึงนำเรื่องไปแจ้งแก่ทางการ ทางการเห็นว่าเป็นเรื่องมีพิรุธ จึงนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณา และมีพระบรมราชโองการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้น จากนั้นทางการจึงให้เกิดการชันสูตรศพอีเกี้ยงขึ้น และพบว่าศพอีเกี้ยงนั้นกระหม่อมยุบกว้างสองนิ้ว หน้าบวมช้ำดำเขียว หูข้างซ้ายช้ำบวม มีเลือดไหลออกมาจากหู ยังเป็นคราบติดอยู่ ต้นแขน ริมศอกขวา บวมช้ำ และกระดูกหัก ต้นแขนซ้าย บวมช้ำ กระดูกหัก อก บวมช้ำ โต กลมหนึ่งนิ้ว สะโพก ข้างขวา บวมช้ำ ดำเขียว เต็มทั้งสะโพก นอกจากนั้นมีแผลที่เกิดจากการตีด้วยไม้รวมเก้าแผล เมื่อพบดังนั้น จึงรู้ว่าอีเกี้ยงถูกฆาตกรรมโหด การสอบสวนจึงเริ่มขึ้น หลังจากการชันสูตรศพในทันที จนกระทั่งสามารถสืบไปถึงมือฆาตกรได้ ก็คือนางอยู่นั่นเอง ไม่นานนัก ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ถูกคณะตุลาการตัดสินโทษดังนี้ หนึ่ง อ้ายไฮ ผู้เป็นชู้ พิพากษาโทษโบยห้าสิบที สอง ทาสที่ช่วยอีอยู่ ขึงผลืด เผาจิ๋มอีเกี้ยง พิพากษาโทษโบย หกสิบที สาม ทาสที่รู้เห็นเหตุการณ์ แต่ไม่ยอมบอกทางการ พิพากษาโทษโบย สามสิบที สี่ พระบรรลือ สิงหนาถถูกปรับ ข้อหาปล่อยปละละเลย ไม่แจ้งทางการ ห้า อีอยู่ พิพากษาประหารชีวิต แต่แล้วภายหลังสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงให้งดโทษทาสที่รู้เหตุการณ์ เพราะเป็นทาสก็ต้องทำตามนาย และก็งดโทษไอ้ไฮ เพราะโดนพระบรรลือลงโทษไปแล้ว ส่วนทางด้านของนายหนู ผู้ที่แจ้งเบาะแสให้ทางการได้รับทราบ ได้รับบำเหน็จโดยเอาเงินค่าปรับพระบรรลือมาจ่ายให้ ส่วนอียูก็ถูกนำตัวไปประหารชีวิตที่พลับพลาชัยในวันที่ สิบห้า ตุลาคม พ.ศ. สองพั สี่ร้อยยี่สิบสี่ เมื่ออยู่บนหลักประหาร เธอร้องบอกเพชฌฆาตแต่เพียงว่า ฆ่าฉันเสียเร็วๆ ฆ่าฉันเสียเร็วๆ และแล้วเพชฌฆาตก็ตัดหัว อีอยู่ ก็กระเด็นออกจากร่างไป และร่างกายที่ไร้หัวของเธอ ก็ตกเป็นอาหารของแร้งกา ถือเป็นการสิ้นสุดคดีสุดโหดเหี้ยม ที่สุดในสยามประเทศ จากบันทึก ของนายคาบอก นักธรรมชาติวิทยาชาวนอร์เวย์ที่เข้ามายังสยาม และได้เห็นการประหารชีวิตของอียูในวันนั้นบอกว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งปกติไม่ค่อยเต็มพระทัยในการลงพระปรมาภิไธยในคำสั่งประหารชีวิตนัก มิได้ทรงรีรอเลยสำหรับคดีรายนี้ครับ ขอบคุณครับ ที่รับฟัง ช่องเล็กๆของเรา เป็นแง่คิดเตือนใจ ในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ